สวัสดีครับ คุณอยู่กับแอดปอง โอเคครับ วันนี้เดี๋ยวเรามาดูความคืบหน้าที่เกี่ยวข้องกับตัว Ripple XRP นะครับ โดยที่บริษัท Ripple XRP เนี่ยมีการพัฒนาอยู่ตลอดเวลานะครับผม แม้ว่าจะในสภาวะที่ถูกฟ้องหรืออะไรก็แล้วแต่ตัว Ecosystem หรือระบบของ XRP Ledger ยังถูกพัฒนาอย่างต่อเนื่องนะครับผม ซึ่งมันเป็นส่วนสำคัญในการที่จะผลักดันราคาของ XRP นะฮะ ให้เติบโตอย่างยั่งยืนนะครับผม อย่างที่ผมบอกไปแล้วนะฮะว่าราคาคือ manipulation speculations และก็ adoption ส่วนนี้จะเป็นส่วนของการนำไปใช้หรือ adoption นะครับผม โอเค แต่ก่อนอื่นที่เราจะไปดูข่าวนั้นเราจะไปดูในเรื่องของอารมณ์ตลาดนะครับผมอ่ะ Bitcoin มาปริมๆอยู่ที่ 60,000 แล้วนะครับผมบวกมา 7%นะฮะ ยังเป็นพี่ใหญ่ของตลาดนะฮะด้วยสถิติ ครองตลาดอยู่ 61% นะครับผม Ethereum นะครับ 1,824 นะฮะบวกมา 2.5% นะครับผม Binance Dot นะครับผม Cardano Litecoin Stellar และ สุด love นะครับผม XRP XRP อยู่ที่ 47 เซนนะฮะ 47.9 เซนละจะ 48 แล้วสุดยอด Trend Analysis นะครับผม สามเหลี่ยมแล้วมันตัดขึ้นจริงนะครับ คิดว่า ฟืบฟืบแล้วก็ เรียกว่าตัดขึ้นนะครับ ราคาอยู่ที่ 48 เซนฮะแกว่งอยู่ในกรอบ 46 เซนถึง 49 เซนนะครับอ่ะ ยืน 50 เซนได้สักทีนะ <laughs> Indicator Smart MCDX นะครับผมเห็นแรงซื้อเข้ามาบ้างแล้วใน ขณะนี้นะครับผมคิดว่าราคาน่าจะคงขยับและแกว่งตัวอีก ต่อไปนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใน เนื้อข่าว โอเค เมื่อกี้ระบายสีผิด <laughs> อ่ะ คราวนี้จาก Daily Holders นะครับผม Ripple acquires firm with expertise in building a trading platform integrating with the crypto exchange อ่ะ Ripple เขาซื้อบริษัทบริษัทหนึ่งเพื่อที่จะทำ trading platform นะฮะ แล้วก็รวมไปถึงของตัว Crypto Exchange นะครับผมถามว่าเดี๋ยวทำไปทำไมเนี่ยสำหรับใครที่ติดตามผมอยู่ตลอดเวลาคุณคงปิ๊งไอเดียขึ้นมาเลยนะครับ ว่าสิ่งที่มันกำลังมาและมันกำลังจะมาในอนาคตอันใกล้นี้นะครับผม Beta Test 1 Beta Test 2 Coston Net Coston Network 1 Coston Network 2 นะครับผม ใช่แล้วครับ มันคือ Decentralized บน Flare Network แต่ที่แน่ๆ ข่าวนี้มันคือบริษัทที่เขาที่ Ripple เนี่ยซื้อนะครับเพื่อมาทำตัว Crypto Exchange นะครับตัว Trading Platform แล้วก็ integrate with Crypto Exchange มันก็คือตัว DEX นั่นเองนะครับ Decentralized Exchange โอเค คราวนี้จาก Daily Holders นะครับผมอ่ะ Digital payment giant Ripple appears to be preparing to expand its network, acquiring an unnamed firm with proficiency in developing exchange platform. โอเค ไม่เปิดเผยชื่อด้วยนะ <laughs> โอเค แต่ว่าอ่ะ this week นะครับผม XRP researcher Steven Dietz Steven Dietz เนี่ยเป็นคนที่สมัยก่อนนะฮะ เมื่อปี 2017 18 ละกัน ช่วงนั้นเนี่ย ตัว Digital Asset Investor นะครับผมยูทูบเบอร์ชื่อดังในนักลงทุน XRP นะเรารู้จักกันดีใช่ไหมครับผม Steven Dietz เนี่ยเป็นตัว Twitter ที่ Digital Asset Investor เนี่ยเขา follow นะครับเขาติดตามอ่ะคราวนี้เขาบอกว่าอะไร Steven Dietz uncover news of the acquisitions in video title Ripple improving a global payment infrastructure with blockchain technology and data science from June last year, featuring Ripple senior data analyst Jennifer Xia เราแต่นะ Xia in quote นะครับผม The data scientist ก็บอก "Notably, recently we acquired a firm whose expertise is in building trading platforms and in integrate with digital asset exchange, which is essentially we can scale the business into more markets and start thinking about the engineering's more complex payment strategies."
อันนี้น่าสนใจครับว่าไอตัวบริษัทที่เขาไปเนี่ยเขาทำอะไรมั่ง อันที่หนึ่งคือเขาจะทำตัว trading platform ใช่ไหมเสร็จแล้วก็จะ integrate ตัว digital asset exchange พูดง่ายๆว่าทำ trade platform แล้วก็ทำตัว exchange ซึ่งจะทำให้ Ripple เนี่ยสามารถขยายในประโยชน์ในหลาย ๆ ด้านเลย คือแทนที่จะหวังพึ่งไอตัว exchange ใช่ไหมอื่น ๆ นะ ซึ่งจริง ๆ Ripple ก็มีพันธมิตรอยู่เยอะแยะเลย ได้แก่อะไรบ้าง ไหนขอหนึ่งชื่อเอ้ยหนึ่งชื่อ Bitrue ไงBitrue นี่มัน Bitrue มันคือ Bitrue ใช่ Bitrue มี T ตัวเดียว Notably we resent firm แต่อันนี้ไม่ใช่ Bitrue นะ แต่ว่าอันนี้เป็นบริษัทที่เขาทำตัว trading platform ให้ แล้วก็ trading platform นี่ไม่ธรรมดาก็คือจะ integrate ตัว digital asset exchange เข้าไปด้วยนะครับ ซึ่งมันเกี่ยวข้องกับ decentralized finance ยังไง หรือ DeFi หรือ Flare Network ก็เรากำลังจะอยู่ในยุคที่ exchange จะเป็น exchange decentralized หรือว่าสร้าง on top หรือสร้างไว้บนตัว blockchain network เลยนะครับ คือแทบจะไม่คือไม่มีคนเข้าไป operate มันอัตโนมัติ ก็ provide pool liquidity เอง ถ้าใครคุ้นเคยกับตัว DeFi ก็คงจะรู้ดีนะครับผม พวกตั้งแต่สมัย ETH ใช่ป่ะ Ethereum ก็จะมี Uniswap มี Curve มี Alpha ซึ่งจริงๆนะ Alpha นี่ก็น่าสนใจนะครับผม แล้วก็มีหลาย ๆ อย่างที่ผมจริงๆ Alpha เป็นของคนไทยแล้วก็มีธนาคารที่เข้าไปร่วมที่เป็นธนาคารคนไทยนะครับที่เข้าไปร่วมด้วยอ่ะเดี๋ยวจะเล่าให้ฟังในอนาคตนะครับ This is not the first clues that surface indicating Ripple may gearing up to launch another trading platform. Ripple อาจจะคือเขาพยายามเร่งอยู่นะครับผม Ripple post a few job listing in 2020 indicates that the firm has intentions to engineer virtually defined crypto exchange. In October last year, Ripple was on hand senior software engineer for liquidity who provide help to build an enterprise-grade distributed trading platform that provides real-time access to crypto markets.
In early May 2020, the firm was seeking liquidity staff engineer, software and staff software engineers, and a separate job opening for engineer manager. Both job listing already mentioned to develop new enterprise grade trading platform. It's currently unclear whether the trading platform is internal use or is part of the consumer productions development. อ่ะ คราวนี้ โอเค แค่นี้มันก็ไม่ใช่สไตล์ผมใช่ไหม เข้าไปดู เขา refer ของ Twitter ของ Steven Dietz นะครับผมพูดถึงตัว Twitter เนี่ยมีอันหนึ่งที่ผมอยากจะให้ดูก็คือต่อไปนะคุณรู้จัก NFT แล้วใช่ไหม Non Fungible Token Non Fungible Tokens เนี่ยเป็น tokens ที่ออกมาเพื่อเป็นเหมือน collection นะครับผมเพื่อเป็นของสะสมเขาเรียก collectibles items หรือว่าของสะสม ซึ่งอยู่บน blockchain network ซึ่งมันมีมูลค่าแล้วคุณอาจจะไม่คุ้นเคยแต่ว่าก่อนหน้านั้นเนี่ยไอตัว NFT เนี่ยเกิดเมื่อปี 2016 นะมีเว็บไซต์ที่เขาเป็นเหมือนกับเว็บไซต์นักสะสมที่เขาให้เอาของสะสม หรือแม้กระทั่งสร้างของสะสมใน network ของเขาแต่ว่าเป็น network เล็กใช่ไหมเป็นไม่ใช่บล็อกเชนด้วยซ้ำเป็น database หนึ่งแล้วเขาก็มีมูลค่าเพราะว่าของเหล่านั้นเนี่ยก็ถูกสนใจโดยนักลงทุนหรือว่าคนของสะสมทั่วๆไป เข้าไปดูแล้วก็ประมูลของชิ้นนั้นที่เป็นแม้กระทั่งเป็น JPEG ไฟล์นะครับผม แล้วผมเอาพูดทำไม <laughs> คือผมจะบอกว่าต่อไปเนี่ยไอตัว Twitter เนี่ย Tweet เนี่ยก็จะเป็นสามารถเอาเข้าเป็น NFT แล้วก็เป็นมูลค่าได้ มันก็คือจะกลายเป็นเขาจะมีคนซื้อ Twitter นี้นะครับ แล้วก็ <laughs> คือเอาไปใช้งานนะต่อไปเนี่ยทุกอย่างทวิตหนึ่งก็จะเป็นNFT แล้วก็มีมูลค่าโอเค นี่คืออนาคตเลยนะคราวนี้ Steven Dietz เขาบอกว่าอะไรนี่ According Jennifer Shea, Ripple's data scientist, Ripple has acquired a company whose expertise in building a trading platform and integrating digital assets exchange. So Steven Dietz เนี่ยเขาก็ไม่ได้บอกว่าเป็นบริษัทอะไรนะ What company is that? แล้ว Jennifer Shea อ่ะเดี๋ยวเราไปฟังช่วงบางช่วงบางตอนแล้วกัน
Notably, we recently acquired a firm whose expertise is in building trading platforms and in integrating with digital asset exchanges, which is essential as we scale the business, enter more markets, and start thinking about engineering more complex payment execution strategies.
โอเค โอเค เนี่ยก็คือ data scientist ของ Ripple นะคราวนี้ก็ผมก็ไปค้นต่อนะ ดู research ต่อ ก็ไปเจอ <coughs> บทความหนึ่งที่ Ripple ลงไว้นะครับผม Ripple continues acquisition states อ่านผิดไม่แน่ใจนะ อ่านมันเป็นของยุโรปมั้ง States expands European operator to Iceland European operations to Iceland โอเค ลงไปไอซ์แลนด์ โอเคเขาว่ายังไง Ripple, a leader enterprise blockchain solution for cross-border payments, today launched operations in Iceland to further expand its presence in Europe. In addition, the company welcomes a new team of engineers and acquire อันนี้เป็นเทอมที่น่าสนใจ ซึ่งในเขาเรียก Silicon Valley นะครับผม หรือ SV Silicon Valley เนี่ยเขาใช้กัน หรือพวก FinTech หรือพวกคือบริษัทไม่ใช่ FinTech ก็ได้ อาจจะเป็นบริษัทพวก Facebook เขาเรียกที่อเมริกาเขาจะมีบริษัท FANG FANG เนี่ยก็คือมันจะมีอะไร มันจะมี Facebook ใช่ป่ะ เป็นบริษัท top ของ software engineer FANG เนี่ยก็ F นี่ก็คือ Facebook A ก็คือ Amazon N เนี่ยน่าจะเป็น Netflix นะครับผม และ G ก็คือแน่นอนครับ ใครตอบได้ไหม G คือ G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  for Google นั่นเองนะครับผมอ่ะพวกนี้เนี่ยจ่าย top dollars นะฮะ top dollars นะครับ เงินเดือนเนี่ยอาจจะอย่าง senior engineer หรือ staff engineer ก็แล้วแต่เนี่ย staff engineer จะมีรายได้อยู่ที่ประมาณ 500K นะครับผม US ดอลลาร์ต่อปี per year คือแบบ top dollar มาก ๆ อ่ะแค่นี้ ตีเป็นเงินไทยก็ไม่เท่าไหร่ครับผม 18 ล้านต่อปี <laughs> Software Engineer นะ โอเค อ่ะ โอเค Ripple is on acquisition state straight. Last week, the company announced on acquisitions of Logos, adding eight engineers to the Xpring or Spring team. Xpring อันนี้ใครสงสัยว่า Xpring คืออะไรนะ หรือว่า ผมอ่านว่า Spring แต่บางคนเนี่ยอ่าน Xping ก็ได้ ก็แล้วแต่เขานะครับ Team to lead the charge in exploring solutions for decentralized finance อ๋อเขาซื้อมาทำตัว decentralized finance หรือ DeFi แล้วอ๋อยังครับ มันก็คือ ผมคิดว่ามันคือ Flare Network นะครับผมซึ่ง Flare Network เนี่ยตัว Flare Network FLR นะเขา run on top run on XRP Ledger นะครับผม โอเค run on top โอเค A system built on XRP. Both team acquisitions point to Ripple's strong market momentum and focus on attracting and developing the best engineering talent. Ripple is the only company in the blockchain payment space that has real use case and real customer, enabling financial institutions to leverage digital assets for AKA อันนี้ใครไม่รู้จักก็คือ ODL นั่นเองนะครับผม leverage digital asset คือ XRP แต่ว่ามันมีหลาย option ODL จะออกเป็นอะไรก็ได้ที่ตัวเองที่แบงก์หรือใครก็แล้วแต่ต้องการนะครับ Digital assets for highly efficient cross-border payments. This year alone, the company has signed several world's largest financial institutions such as the MoneyGram ซึ่งตอนที่ sign อันนี้โอเค เสร็จแล้วก็โดนฟ้องแล้วก็ยุติไปนะครับผม Its global payment network RippleNet to keep up to strong customer demand and market opportunities. Ripple is rapidly expanding its team on global scale today, make its second engineering talent acquisitions in one week. The new Icelandic team will play integral role ongoing development ODL. See นี่คือ XRP product which is utilize XRP for production cross-border payments. Iceland will serve as one of the Ripple's engineering hub with plans to bring on more technical talents in โอเค สรุปว่าไอ้ที่เขาไป acquire นะครับผม The company announced acquisition local engineer and Spring team join เพื่อทำ decentralized finance หรือ DeFi ซึ่ง AKA ตอนนี้ก็ออกมาเป็น ผมคิดว่ามันมีแค่อันเดียวนะฮะ ซึ่งผมอาจจะคิดผิด แต่ถ้าคุณมีไอเดียอะไรคุณก็ทิ้งไว้นะครับผม เพื่อมา discussion กัน เมื่อมาคุยกันอ่ะ ก่อนที่จะปิดเผื่อใครไม่รู้จักนี่คือ Ripple X หรือ Spring นั่นเองนะครับผม Open Platform for Money. The Ripple X platform provide tools, developer to service program, integrate money into your apps นะ How it works, use case tool มันจะมีอะไร Ripple X Developer Kit, Ripple X Wallet, XRP Interledger Protocol Tools ตัวนี้เป็นลักษณะของตัว layer ของ stack ของ Payment Network เริ่มที่ XRP Ledger ไปที่ Interledger เป็น Messaging เป็น Pay ID แล้วก็อาจจะไป Ripple X SDK นะ Software Development Software Developer Kit XRP Wallet แล้วก็ Interledger Tools Protocol แล้วก็ build on top ไปเรื่อยๆ คือฟังก์ชันมันก็จะ build on top แต่ว่าพื้นฐานหรือ fundamental ก็คือตัว XRPL โอเค อ่ะ นี่คือ initiative หรือความก้าวหน้าของเทคโนโลยีที่จะเกิดขึ้นและเกิดขึ้นอยู่ ที่จะเกิดขึ้นในอนาคตอันใกล้นี้ แล้วก็ที่เกิดขึ้นอยู่กับตัว use case ของ XRP และบริษัท Ripple นะครับคลิปนี้ไว้เท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าขอบคุณครับ